ไหวแขนจึงลอยเนาะ ถ้าพ่อมีแต่คนงามงามหลาย ยายโต้มดีหลาย
หางานเฮ็ด
ยายโต้มดีหลาย ว่าหันว่าบ่มีแนวเฮ็ด
ครับ
พ่อให้เฮ็ดแล้วเป็นจั่งใด สะใจวะ
ครับปู่ สะใจอยู่
คือว่าบ่ได้หลับได้นอน
ดีใจนำปู่ครับ
เออ ก็เป็นสายบุญแล้วลูกเด้อ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสะพานบุญให้ลูกให้
ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่คุ้ม ปู่บุญ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนั้น มารับขันนะปู่เด้อ ลูกหลานได้ร่วมถวาย ระบายธรรมะ สอนแก่ลูกหลาน
สาธุ สาธุ
เออ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มา นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้มารับปัจจุปัจจัยร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ
ครับผม
อ้าว ว่าจังไรลูกหลานเนาะ มา อันนี้ของอีนางรัชชาขาแรก ถวายปู่ ของใครบ้าง มีรายชื่อรายเสียงเรียงนาม มียิ้มด้วย มีนัชชาขาแรก มีนาคน้อย มียิ้ม มีแตงโม
สาธุ สาธุปู่
คืออ้อยใจ อ้อยใจเนาะ หาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลเข้ามาหงาวหงาว เออ เดี๋ยวพิจารณา อีนางนาคน้อยเอารายชื่อไว้ อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตบ่เด้อ มาหลายกระดอกกระเดีย มันบ่ได้นอนดอกยืมมือแรก คือได้นั่งอ่านหนังสือเมื่อคืนเมื่อวัน
ปู่อ่านเก่งอยู่ดอกปู่
เออ แป๊บเดียวเฮ็ดจังซี่
ครับผม
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา
ลืมถ่าย
เจริญเจริญว่าอะไร
ลืม เจ๊จะมาลืมถ่ายปู่
ถ่ายหยัง
ถ่ายคลิป
เฮ็ดอีหยังอยู่คือบ่ถ่าย โอ้ย อีนางแตงโมเป็นไปเนาะ อีพ่อเอ้ย เว้าใหม่แหละอีพ่อ ลืมกดกล้อง ลืมกดเสียง ก้มกูชูกูชูอยู่ ค่ารายเงินอีพ่อ อย่ามันตกว่าซั่นว่า
จ้ะ
เออ อันนี้ของอีนางแตงโม แม่นบ่
ครับ โอ้ ปู่จัดให้รอบหนึ่งเลย
เอฟซี หาพ่อจะพูดใหม่นะลูกนะ พ่อพูดย้ำหน่อย
ครับผม
เออ เอฟซี ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมพารวย ให้พาลูกรวย ฮั่งมีดีได้เด้อพ่อเด้อ ได้ชื่อได้เสียง เดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณา รูด รูด รูดแป๊บเดียวคือเอทีเอ็ม เห็นบ่ ทุกมื้อเนี่ยเขาทันสมัยนะ พ่อก็มีไหวพริบเหมือนกัน
ครับผม
รูด รูดน่ะ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ ลูกหลานนะลูกเนาะ
ครับผม
อาหารมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลเข้ามาเหงาเหงา แตกอยู่ชั่วชั่วนะลูกนะ เออ เจริญเจริญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ฮะ เอาไปวางไว้ ของใคร
ยิ้มค่ะ
ของยิ้มเหรอ
เอฟซียิ้มร่วมถวายกับปู่ครับ
โอ้ย ยิ้มเอ้ย ยิ้ม ยิ้มเอ้ย มาสิชักหัวชักหัวขวางลงนี่ล่ะ ได้เฮ็ดเป็นแต่ขี้เดียดไรเด้อยิ้มเอ้ย คันเฮ็ดเป็นแต่ขี้เดียดไร โอ้ มาเป็นทาร้ายยิ้ม
ครับ
อย่าเกินหน้าเกินตาไรที่โฉมนะ อย่าเกินหน้าไรเด้อ
ครับผม ครับผม
เออ พยายามมึงที่โฉมลงแล้ว อย่าให้มาเกินหน้าเกินตา มันน่าเกลียด
ครับผม
คักแน่เนาะ
ครับ
เออ ยิ้มเฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาเด้
ครับ
เฮ็ดลืมบ้านลืมเมืองเขาเนาะ
ครับ
แต่เว้าก็เสียงดัง
ครับ
จักมันอีหยัง
อยากยิ้มได้เลื่อน
ร้ายคือร้ายเสียงเรียงน้ำ เออ หลายผู้หลายคนเนาะลูกเนาะ เออ มาห่วมถังห่วมแปะ เพราะว่าอยู่คำหมากเป็นหยังมันคือเป็นจังซั่น คำหมากเป็นเชิงๆ ว่ะ
ครับ
เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานด้วยบุญบารมี ปู่ชีผ้าขาวให้เฮ็ดให้สร้างจังมีมื้อนี้เนาะลูกเนาะ เอาให้ลูกหลานเจริญเจริญ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกเด้อ สำหรับคนที่อยากเฮ็ดอยากสร้างศรัทธาต่อองค์ปู่ ปู่ใหญ่ของเฮาคือปู่ชีผ้าขาวพ่อปู่ตานะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ
หาหางมือใหญ่แล้วลูกเด้อ มาของใคร
เอฟซีลูกกับเสี่ยเอกปู่
เอฟซี เออ แขนหักอีกแล้วเนาะเนาะ บ้า โอ้ ไหวแขนจึงลอยเนาะ ถ้าพ่อมีแต่คนหนักหนักหลาย อย่าจ่มดีหลาย
หางานเฮ็ด
อย่าจ่มดีหลาย บางหันว่าบ่มีแนวเฮ็ด
ครับ
พ่อให้เฮ็ดแล้วเป็นจังได๋ สะใจวะ
ครับ ปู่สะใจอยู่
คือว่าบ่ได้รับได้นอน
ดีใจนำปู่ครับ
เออ ก็เป็นสายบุญแล้วลูกเด้อ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ให้ปู่ย่าตายาย ให้คนเฒ่าคนแก่ได้เฮ็ดได้สร้างลูก ถือว่าเป็นบุญอีกส่วนหนึ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออ ท่านเขาวัดเขาวา ปู่ตาเป็นผู้รับ อีนางหล้าเป็นผู้เว้า แรงเฒ่าได้นั่งมอง มันเป็นจังซี่ล่ะ มันบ่มีจุดบกพร่อง มันบ่เป็นหยังหรอกลูก ใจเย็นๆ เดี๋ยวดีเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่เรากระทำนะลูกเนาะ
ครับผม
เรากระทำดีเราได้ดี เรากระทำชั่วเราได้ชั่ว ถ้าเราคิดดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มาอำนวยอวยพรให้ ถ้าสิ่งใดที่เฮาคิดบ่ดี เออ จิตเฮาตก มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงมารุมเราแล้วลูกเด้อ ฮ้อนฮนเฮ็ดให้บ่เป็นตาอยู่ตาเอา เพราะฉะนั้น ลูกหลานทุกผู้ทุกคนได้มีบุญมาร่วมสร้าง ถือว่าเป็นบุญบารมีใหญ่แล้วเด้อลูกเด้อ ให้เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะ เขามาเสียเอกหกบ่มึง
<laughs>
หกอีหลี
หกอีหลีไปเลย
คำบักเสียเอกหกอีหลีหกอีหลีบ่แม่นหกอีหลีเด้หกอีหลีนะ
ครับผม
หกอีหลีนะลูกเนาะ หกอีหลีมื้อแลงนี่คือไปจังไดพ่อ หกนี่ขี่รถบ่ ขี่รถบ่พ่อว่าซั่น เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ มื้อแลงบ่ เรื่องอาหารการกินแม่นบ่ลูก
ครับผม
จะไปฝั่งลาว เห็ดระโงกเขาก็เอามาส่งแล้วนะ
โอ้
เอาจังซี่ เอาจังซี่ บักเสี่ยเอกไปหาเบิ่งแมงละงาม โอ้ หายากหลายพ่อว่าซั่น พ่อเอาฮวกแทนซะ ฮวกก็ได้ เนาะ
ครับ
ฮวกก็ได้ เอามาซั่วซะน้องไม่สมเด้อ อีนางหนังเนาะ
ครับผม
เอาฮวกมา ฮวกซั่วซะน้องไม่สมก็แซ่บคือกันเด้อ ไปขายฮวก เดี๋ยว ใช้โทรศัพท์พ่อ ฮัลโหล โอ้ โอ้ บ่ได้ใช้โดน ตู้ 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 ฮัลโหล อีนางล่ะ เออ อยู่ต่างประเทศบ่ลูก มีฮวกไหม ฮวกเขาแปลว่าลูกอ๊อดน่ะ มีฮวกไหมลูก เออ ฮวกมีใช่ขี้นะ ให้ใช่ขี้ออกมานะลูกนะ
ครับ
อันขี้มันออกป่องแองแปง พ่อไม่กินขี้นะลูกนะ บีบออกนะลูกนะ เออ นั่นละ เออ แล้วก็ล้างขี้มันออกร้อนๆ มันจังบ่หาด เหมาหมด ถ้าตัวบ่เหมาจังได๋เดี๋ยว เออ อีพ่อสิเอาหลายปานใด เขาขายเป็นโลได้ อีนางสิแต่งไว้ให้อีพ่อได้ เอาจังซี่โลเท่าไหร่ลูก ใส่ขี้ออกแล้ว เพราะว่าเอาขี้มันใส่มันหนัก เอาแต่เนื้อเนื้อเลยลูก เอาเนื้อเนื้อ
เอาเนื้อเนื้อเล่นบ่ปู่
เอาเนื้อเนื้อเลย
ครับผม
เออ สิให้บักเสี่ยเอกกับอีนางก็ก้อยดากขอดนั่นล่ะไปเอามา ผู้เก่าจำได้บ่จ๊ะ เออ บักหัวอยู่ตลอดเวลา บักเสี่ยเอกน่ะ อยู่จังซี่ เออ เมียมันก็ดากขอดขอด เมียล่ะ เออ ผมแดงๆ ไม่จำได้เฉย พ่อสิให้ไปเอาแล้วลูกเด้อ ลงจากป่า จะขายแพงหลาย เออ บ่บอกไผหรอก 90 เหมาหมด โอเคแล้ว
ครับ
90 แม่นบ่ บ่ขึ้นบ่ลงบ่ลูก 90 โอเค เออ ได้ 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 เสี่ยเอก เตรียมตัว
ครับ
ใช้เงินไป ดิ้งดิ้ง
ครับ
เงินอะไร
ใช้เบิ่ง ใช้เบิ่ง
เงิน
นี่บ่ปู่
เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ไม่จักบาทมันมีว่ามันผ่านเบิ่ง
ครับ
เอามาหลายใบก็ได้ พ่อสิเรียกเอา
หลายใบแล้วสิ
พ่อสิเรียกเอานะ เพราะว่าเอามาใบเดียวมันเรียกว่าถืก ต้องเรียกหลายใบนะ
จ้ะปู่
ขายทั้งหลาย
โอ้ย
เอ้ย อย่าใส่หกอีกแล้ว หกอีกแล้ว
หกอีกแล้ว หกอีกแล้ว
หกอีกแล้ว เอามาเบิ่ง วัน ขายหมดไปวัน
หมดแล้วจ้ะปู่
ไม่
วัน ทู ทรี โฟร์ ไฟว์ วัน
คือนับวันดูแต่ละวัน
วัน ใบนี่แล้ว ไปเบิ่งดู เออ นี่นะ เด้อ ไปเหมาเลย ไปเหมาเลย เอาเสียยืม เอาเสียยืม เอาไป พ่อว่าติดเล็บ
ครับ
ติดเล็บ
ไม่ติดเล็บนะ ไม่ติดเล็บเลย
ครับ
มา มา ระวังหกแล้ว เอ้ย ไปไสนั่นน่ะ อย่าไปเฮ็ดให้ของพ่อเหี่ยพ่อหกเด้อ
ประมาณออกมาเบิ่ง
มันสิถืกขี้ดินนะ
67
เนาะ ให้ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานเด้อลูกเด้อ ให้สมได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน ไปต่างประเทศเว้ามาจากสิหมกฮวกแล้วเด้ หมกฮวกกะแซ่บ อูใส่หน่อไม้ส้ม คำว่าอู ฮู้จักบ่ คำว่าอู อูใส่หน่อไม้ส้ม ทุบขิงไข่ใส่แปะๆ นะ เอาบักพริกอ่อนๆ ใส่ แล้วก็ต้มน้ำฮ้อนๆ ใส่หน่อไม้ส้ม ปุ๊บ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  แล้วก็จั่งถิ่มฮวกลง ผักอีตู่ใส่ แซ่บ อย่าบอกไผนะลูกเด้อ เพราะว่าแมงระงำบ่ทันมี กินแท้กินแท้ ตกลงกันแล้วเด้อ 90 เหมาหมด เหมาหมด 90 เหมาหมด บ่แพงเด้อ บักเสี่ยเอก
ครับ
ถืกอยู่นะ เพราะว่าถืกสุดๆ แล้ว ตั้งแต่ขายอยู่เมืองไทยเฮายังบ่ขายถืกปานนี้แม่นบ่
ครับ
ครับ
อันนี้อยู่ต่างประเทศนี่ มีเท่าใดพ่อเอาหมด 90 นั่นน่ะ มีเท่าใดเอาหมด 90 น่ะ พิจารณาด่วนนะลูกนะ ลูกหลานได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างทางพุทธศาสนา เชื่อได้แต่อย่างมงาย
ครับ
อย่าเอาหลายบักเสี่ยเอก เอาเทื่อละหมื่นสองหมื่นก็พอ จะไปเอาเป็นแสนเป็นล้าน ฮู้บ่ ได้ ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้
ครับ
ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ
ครับ
อีนางนักเนาะ เตรียมตัวรับทรัพย์ ตี มื้ออื่นตี เนาะ มื้อนี้อีนางล่ะ ไปหยิบลอตเตอรี่ตามคำสั่งปู่ตา 9099 แล้วก็ 19 โอเคไหม
ครับ
โอเค
ถามว่ามีรางวัลก็มีสิ ถ้าไม่มีจะมาแจกทำไม ให้เสียเงินเสียทองเนาะ นี่คือทำให้เป็นตัวอย่าง สำหรับคนคิดดีทำดี ก็ต้องได้รางวัล
ครับผม
ใช่ไหม
ปู่มัดจำจ้ะปู่
ครับ
เออ จังคือยังไงมันพ่อเว้ากันได้ เออ คือหนักแท้ มึงจะเงินนะ มาจากเขียวหนองงอน ว่ามันใบแดงเลยอีนางราชา ไม่แต่แหล่ๆ คืออีนางราชาขาแหล่
เขียวยงๆ ติปู่
คือแหล่คักแท้เนาะ
ครับผม
มัดจำมันบ่
จ้าปู่
มัดจำให้
มาจ้า
ให้ได้ตอนเย็นใช่ไหม
จ้า ถ้าได้ถึงจะได้ใบอื่นปู่
บ่
จ้า
โอเค ได้เลย
จ้า
มัดจำ ถามว่าอีนางกองกอยผ่านไหม ผ่าน บักเสี่ยเอกผ่านไหม ผ่านยาก เอาก็คือบักเสี่ยเอก ปล่อยให้อีนางกองกอยขาทะลุมา ขี้ร้ายวะ ขี้ร้าย
ให้นางกองกอยครับติปู่
บักเสี่ยเอกเอาจังซี่ เป็นผู้ติดตามเข้าไป
ครับ
โอเควะ
โอเคครับปู่
เออ นั่งอยู่ซื่อๆ อย่าปาก ให้อีนางกองกอยจัด เนาะ
ครับ
อีนางกองกอยผ่าน บักเสี่ยเอกบ่ผ่าน ไม่ผ่านเนาะ
ครับ
ยิ้มผ่านไหม หอยน้ำขาด แตงโมผ่านไหม หอยน้ำขาด
ครับ
ว่าไงว่ากัน
ครับผม
ว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม
ดามเนาะ ดามอีนางกองกอยเนาะ
ครับผม
ตายวันนี้เราหูกูไม่แค่เนาะ ทำดีมีรางวัลนะลูกนะ
จ้า
ครับผม
อีนางกองกอยติดตามอีนางกองกอย บักเสี่ยเอกจะไปติดตามมันเนาะ มันเหงาเลย อีพอ อีพอ เห็นบอกว่ามาหาอีพอบ่ได้ครับ ขึ้นมาไม่ทัน
ขึ้นมาบ่ทัน
พ่อมาวัดอยู่เห็นไหม อุณหภูมินะ ติ๊ก 39 ติ๊ก 36 ติ๊ก 39 ติ๊ก 36 พ่อต่อเรื่องติ๊ก 39 ติ๊ก 39 ว่าพ่อต่อเรื่อง พ่อรู้สึกติ๊ก 36 พิจารณาเนาะ
ครับ
เพราะว่าตอนพ่อถือขึ้นมามันติดนะ
ครับผม
พ่อเอามือเฮ็ดคือๆ กันจ้ะ ปี๊ด ปี๊ด อีนางแตงโมแล่นหัวถักหัว
ขามัน
เกือบมันของขาจากของโลก แม่นแล้วว่าทัน แม่นแล้วว่าทัน แล่นมา 39 หรือ 36 เนาะ
ครับผม
อ้าว พอมาวัดไข้เนาะ บ้านเมืองนี่ผ่านบ่ ผ่านเฉยแม่ลืม
ครับ
อีนางว่าว่า ผู้ใดถือขึ้นมาต้องวัดอุณหภูมิก่อนได้พอ คันจังทันมาถือเป็นโควิด 19 ว่าค่ะ
ปู่ได้วัดก่อนเลยบ่ปู่
พอวัดทันตัว วัดแล้วฮู้จักบ่ได้เท่าใด ได้ 36.9 36.9 คือคักแน่
36.9
เออ ผ่าน ผ่านเฉยแหม ผ่านโควิด 19 เฉยนางว่า
ครับผม
มันจังได้เด้อ คันบ่ผ่านบ่ได้เด้อ อีนางกองกอย พิจารณาผู้ใดมาให้เขาตรวจวัดเด้อ โควิด 19 อันตรายนะ
ครับผม
เห็นมาเวลาพอขึ้นมาถึงดังเป๊ะจังมาดังอีก
อืม
เป๊ะพอถึงยังลงไปวัดอีก
อืม ครับ
ว่าไข่มันสิขึ้นบ่
<laughs>
ขั้นไข่บ่ขึ้นกับมาตรฐานเนาะ
จ้าปู
เนาะ มีแค่นี้
ครับ
ไม่มีอะไรมากมายเนาะฮะ
ครับผม
ให้ลูกให้ร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเออสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาสู่ผู้ทุกคนเจริญเจริญ
ส
สา
สาธุสาธุ
าธุสาธุ
ธุ
สาธุ
ปู่